สวัสดีครับ
สามแบบหมดโตเลยแพ้เลย
มาบอกครับช่องบ่าวโจ๊กอีสานใต้ครับ
สามหมดโตเลย
วันนี้สีพามาเบิง ตำไก่ใส่ม่วงครับพี่น้อง
เอามาเลย แต่บ่เชื่อก็ลองมึง
ไห่มีหยังเนี่ย
สามหมดโต
นี่ เนื้อครับเนื้อเนื้อเนื้อสินค้าครับนี่
เอาครัวเอาไหมครับครัวครัว
เห็นไหม
พริกผงสักบุกพริกผงเผ็ดเผ็ด
ใส่ม่วง
นี่นี่นี่
นี่ครับเครื่อง
อย่าใส่ร้ายเด้อพริกผง
เครื่อง
เขาคิดถือเลยล่ะ
ม่วง
แต่พอดาคนได้พริกผง
เขาเบิ่งไว้เพราะแห้งแล้ว
เนื้อเอิกเนื้อเอิกครับเนื้อเอิก
จนเลยบอกครูต่อสู้พร้อม
เนื้อ เนื้อเอิก
เอาจีชีแล้วก็สิตำให้มันแหลกๆนี่จักหน่อยแล้วก็สิใส่ม่วงข้างหลังครับ
โอ้ยอย่าแหลกแห้งเด้อ
เป็นหยัง
เป็นปนปลา
เป็นบนมันเป็นบนเดี๋ยวจะเป็นบนอย่าเหลือแห้งมันมันเป็นบนมันมันเหลือแห้ง
อ๋อมันสิเป็นปนบ่
มา
กินข้าวเที่ยงครับพี่น้องมื้อนี้
เดี๋ยวยังเออบอกอีกอีกสิสี่สี่อีกสิสี่สี่
ครับตัวนี้ก็คือเส้นไหมครับเส้นคาง
กลางบอล
คางบอลไอ้
<laughs> เออ
ไอ้ยังเราบังฮอตเนาะ
ทีมงานครับทีมงาน
เส้นคางบอลบังฮอตครับ
ยังไง ไอ้พี่ว่า
ทีมงาน
ขาจ้อนขาจ้อน
ดูนี่
หาจอดเพิ่นครับ
กุ๊กคนเดิมเชฟส้มดอเต็มเดช
อีกแล้ว
อีกแล้ว
อีกแล้วอีกแล้ววันนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไอ้โจไอ้โจรายงานตัวแน่โจ
โจหานะพ่อ
อ้าว อ้าว
แน่แน่แน่มึงหนีซ่องบ่หนีซ่องบ่
โอ้ยพี่ช่อง
ไปซ่องหนีซ่องบ่
โอ้ย
กุ้งหาตัวบ่ให้เด้กาตัวบ่ได้บ่
อยากหาตัวได้ที่นี่
โต้พาน คาโต้ได้ยี่สิบบาทนะ
อันนี้กินส้มมัน
สมที่สมสมกี่สมกัน
ม่วงกับม่วง
ถามอีกแล้ว
ต้องหั่นกระดูกไว้ก่อนเด้อ
สาวเขาผิดเลยเด็ก
คัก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 อีสานบ้านนอกเฮานี่โอ้ยคักแห้ง
ถามอีหลีดินี่
สุดยอดแห้งตำไก่นี่เด้อ สีกมากินสิ้น
ดีกว่า
โอ้ย
อ๋อยังสูสีอยู่อีก้
เอ ยมาตำเด้อมาตำเด้อบัดนี้
อ๋อเจ้าสนะข่อยเก็บเดียว
ขึ้นฮอดพวกกรุงเทพกรุงไทยดอกไปอยู่หุ่นได้กินแบบนี้ขึ้นฮอดสมัยแต่ก่อนไปอยู่กรุงเทพเด้แต่ก่อนนี่
โอ้ยหั่นเอาเด้อ
เจ้าใจเย็น
นั่น ขึ้นฮอดขึ้นฮอดแห้ง สมัยไปอยู่กรุงเทพแต่ก่อนนี่
ถือว่าขายกันหั่นเอา
อยากอยากอยากแบบนี้นะอยากแบบนี้
ไปนอนไปนอนไปนอน
ขาแห้ง เป็นหอยคนอยู่กรุงเทพกรุงไทยเด้
ถึงสองบ่ได้ถึงสาม
คือคนอยู่บ้านไกลเด้แบบนี้
มาไอ้เขาไปคุกเนี่ย
ยัว
ตามันเลยต้องผิดดีกูกินสาม
ยัว
ถามหมอตัว
โอ้ถ้าแสบครับพี่น้อง
เบิ้งเบิ้งตะโคกกับพวกแห้งแล้วเนาะ
เอ้ย
น้ำไก่ใส่ม่วงครับ
โคกโคกตัวนี้ประมาณอยู่
จักปีจักปีจักปีอายุอายุจัก
อายุอายุบ่
ร้อย
ปีอายุ ลอยบ่
ร้อยร้อยจะพี่
ลอยบ่นี่โคกนี่
โอ้แต่แกได้หลอด
ยายลอยบ่นี่โอ้ยลอยเตือนด้วยครับได้โคกเลยเด้อเอาแต่โคกกับบ่แห้งแล้ว ยิ่งขาดแต่โคกคือยิ่งขาดนะครับ
นี่ไม่เอาบ่โคกหน่อย
พวกนี้ไหลมากป่ะครับไหลก็พี่นี่ไหลมากป่ะ
ยัด
เรื่องอะไรเตอร์
เฮ้ยขึ้นหอดคนอยู่ประเทศนอก นี่นี่คน
ฮอดก่อนได้นี่
กรุงเทพกรุงไทยเนาะ หากินยากเด้ดิ
โอ้ยอยากฝากไว้ให้ ผู้บ่าวทั้งกรุงเทพกรุงไทยเด้อตั้มม่วงนี่
ไทยเนาะแบบนี้เนาะ คนไทยบ้านเฮาเนาะอยู่หุ่นเนาะไอ้สายเนาะ
ครับผม
โอ้ย
นี่แหละตั้มม่วงครับใส่ใจของแท้
ของแท้ของแท้ของแท้นี่ตำไก่นี่บ่มีดอกครับนี่หายากกินยากแฮงเลยตำไก่นี่ คักกูอึงคักกูอึงคักกูอึงมาสิเบิ่งเลยครับนี่คักกูอึงนี่นี่
ครับถามตอนแรกเลยครับ
ต้มไก่ครับผักผักห้วยนาผักห้วยนาโอ้
รอดีนะเด้อ เออเออแม่งมันเด้
ไปเข้าไปห้วยนาห้วยนาห้วยนาใส่เข้าไป
ดีนะให้ดีนะใส่ ยัด
งัดเข้าไปเข้าไปแล้ว
ยัดลงเลย
บนให้มันเขาให้มีรสชาติกลมๆนะเป็นนึงเด้อ
อ่ามาดักกันเบิ้ง
สวยเดียวนะครับเด้อสวยเดียวเด้อครับเด้อ
ไผ่
สวยเดียวหาดไม่ได้ไปดิหาดหาดหาด หาด
หาดลงไป
หาดลงไป หาดลงไป กวาดหาดลงไป
หาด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 
โอ้ยสุดยอดครับพี่น้อง
หาดลงไป
อันนี้
โอ้ยเบิดหมอแล้วครับเบิดหมอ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 
แล้วหมอนี่เคาะเคาะเคาะ
เมนูต้มครับ
หมอเบิดหมอเบิดหมอเอาเอา
มาครับอันนี้
มา
ตำไก่ได้ปะนี่
เอาไปบ่ทันได้สอนเอาเลย
ง่ายๆเลยแค่นอน
มาครับมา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 นี่
ลูกแม่นี่ดกเองด้วยครับลูกแม่
ดูไงดู
ดูแม่นี่ดูแง่
มา มาที่นี่ ตำไก่ได้ปะนี่ยัดลงไปดิยัดได้ปะนี่
ขวมเลยขวมเทเลยใช่
เดี๋ยวเป็กเลย
ปาดขวดดิ
เอายัด
นี่โอ้ยสุดยอดครับพี่น้อง
หวนออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
หวนออกมา
หัวหัวปวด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 เบิดนะนั่น
ไปลองนะแก้วเองโต๊ะอีกแล้ว
เบิดนะ
มายัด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 
เอา น้ำผมคอยโต๊ะอีกแล้ว
ให้ไปลองซิมมานะเออ
ในการในการ
อากาศเป็นใจครับนั่นแหละบักบักจอดเท่านี้ครับบักจอด
เรียบร้อยครับพี่น้อง มาครับแซ่บๆเหมือนกันครับ
จอดเท่านี้ครับ
ต้มไก่
จอดนะครับบักจอด
กับ ตำไก่ใส่หม่วงครับพี่น้อง
โอ้ยขาแห้งขาแห้งขาแห้ง
ได้เลยพี่
ครับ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 
เอาจอดมากครับเอ้ยคือป่ะ อืมพักกระโดนครับพักกระโดนมาเท่า
มามาเกี่ยวไอ้แล้ว
ครับนะเมื่อกี้ขาวนะครับปานเท่า จวดครับจวดพี่น้องจวด
ไก่ไก่ลุงแม่นี่ก็ยังลูกหลายครับลูก
เดี๋ยว
ว่าว่าอันนี้เนาะไม่เป็นภาพ
ผู
เด็กของ
นี่ต้องผูล้วนๆครับผมไม่ต้องแม่ครับอะไรมาเนี่ย
ไม่สุภาพ
จวดครับจวด
ใส่ไปอีกจะแล้วเอ้ย
โอ้ยเดือดครับ
เรียกมันอะไรหรอ ไอ้โอ้ย
งัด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 
เมื่อยจะซื้อ
งัดงัดด้วย ครับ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 
ครับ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 
โอ้ย
แซ่บครับแซ่บบ่
ครับครับ
แซ่บบ่ครับแซ่บบ่แซ่บบ่ ไอ้เรือพวกนี้ที่เราแห้งเขาอ่ะ เออเล่นโทรศัพท์มาต้องเล่นน้ำมันน้ำมันเป็น เอาบ่เล่นบ่ม่วนเลย ต้องเล่นน้ำน้ำโทรศัพท์ เอาบ่เล่นน้ำบ่ม่วนเลยเด่นมันนานที่เขาจะสิกินตัวมันสิเลยแต่ว่าถ้าถ้าซอยกันแน่ โอเค
ฝนกระโตกพี่น้องเอ้ย
ต้นสีบ่ได้ขายต้นสีบ่ได้ขาย
บ่บ่เล่นมันบ่ เดี๋ยวแต่
ไอ้ไอ้ตำรวจ
ครับบ่เฮ้ยบ่ครับบ่ ครับบ่ครับครับบ่เฮียครับแน่นอนครับแน่นอนครับแน่นี่
เราพักกันเด้า
มาที่แล้วมาที่แล้วไอ้ไทยค่าในไทยไปเลย พวงเขาก็ เออ ค่าในไทยไปกินเลยจ้ะ
ยาก โอ้ยผักกระโดด
เป็นไงครับพี่น้อง
ดีกว่าแห้ง
แซ่บเลยบ่ครับ
แซ่บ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 ไปมาดูมาบาทเลย นี่ละตั้มไก่เด้อตั้มไก่นี่
โอ้ยมีแต่คนข้าวเหนียวตอนนี้นะครับ
ปั่น
เหลือไว้ผมกินบ่ละครับ
เลยครับไล่ถวย
งัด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 
อ่าขอปั่นได้ครับคำหนึ่ง
มันบอกเขาบอกเหมือนลองมึงเกี่ย
หลาย
หลายอยู่เนาะ
คนหลายคนเนาะ โอ้ยพี่น้องเฮาครับกำลังแซ่บเลยครับ ผมจะปั้นในเบื้องครับนี่
ปั่นงัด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 
กับพักกระโดดนี่ครับโอ้กับพักไอ้นี่ครับนี่ผมจะปั้นในเบื้องนี่ แซ่บเลย
พักกระโดดผมๆจังเลย
พักกระโดดน้ำ
จัดออกไป
ไว้จัดให้เบื้องครับ
จัดออกไป
แซ่บ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
งัด
จัดหนักๆเลย
งัด
เย้
น้ำแกงเขาน้ำแกงเขาแซ่บบ่น้ำแกงเขาแซ่บบ่
นี่เสียไปไหนใช่ไหม
แซ่บบ่
ขอกินเด้อกินให้อิ่มเด้อเดี๋ยวเมียมานำ
สุดยอดอีดอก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 โอ้ย
รอบต่อแล้วครับเอาไปเลย มีไม่รอเวลาหรอครับ
เด็ดดอนเด็ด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 แห้ง
โอ้ยไปแล้ว เห็นนางเล่นมาฮอดอยู่กับว่าจะจับคนเหนียวแล้วกันมันกัน
จับหัวครับมัน
ให้ยังมีคนจะขอให้
จับหัวครับวันนี้
เหลือเงินมาจำ มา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  เดี๋ยวอยู่คำสองคำเดี๋ยว
เป็นภาพที่อบอุ่นแห้งเลย
ว้าย
อ่ะเป็นภาพที่อบอุ่นแห้ง
เอาเสื้อมาหาหน่อยหาหาภาพแบบนี้มามาส่งมาส่ง
เนี่ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยตับไก่เขาก็สิหน่อยเถอะเนาะ
เนาะ
เฮ้ยตับไก่เขาก็สิหน่อย
ยัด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 
ยัดเลย
ยัดเลย
ง่ายกับเปล่านี้เลยเดี๋ยว
ยัด
มันจะคำเดียว
ยัด
เอาเอาเหล่านี้ น้ำเป็นแม่ท่าน
เป็นวิถีอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง มีหยังกินก็เอิ้นหมู่เอิ้นญาติพี่น้องมากิน
ครับ อะไรที่แซ่บมาเฮ็ดกินกันครับ
อยู่บ้านเฮามันมันกับฉันพี่น้องครับเนาะ
ครับผม
ไม่เหรอคนไม่
มันกับทั้งแซ่บทั้งม่วนครับ แต่วันอาทิตย์โดนๆนี่กินนิดนึงครับบ่ได้ร่วมกันทุกมื้อดอก
ครับ ทำมามานกันนะครับเสาร์อาทิตย์ครับที่ที่บ้านนอก
กับเบื้องแล้วเบื้องหัวเบื้องมวนแล้วก็ฝาก อ่ากดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ในเด้อครับ
ไอ้ก็ยังก็เดี๋ยวเดี๋ยวกดซับยังก็
กดซับตะไคร้
ฮะ กดยังก็
ตะไคร้กระดิ่ง
ให้นั่นเลย
ไอ้น้ำไม่เด้อจ้าขอบคุณจ้า
คลิปนี้ครับ อ่า อี พี นี้ครับพ่อสมีครับพี่น้อง ลาพี่น้องนะครับผม
เอาครับ
สวัสดีครับ